ในร่างกายของเราเนี่ย มีเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน ที่เราเรียกว่า ที เอช cell นะ T helper cell คือ T helper cell ตามปกติมันจะมีหน้าที่เป็นเพียงตัวช่วยส่งสัญญาณให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันหรือลดภูมิคุ้มกัน เพื่อปรับให้ภูมิคุ้มกันของเราให้สมดุลเพื่อจะดูแลสุขภาพนะครับ ทีนี้ มันมีเม็ดเลือดขาวที่เป็น ซี ดี โฟร์ คือเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันนะฮะอยู่สองเม็ด คือเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะสองเม็ดนี้คือเม็ดเลือดขาว ซี ดี โฟร์ นะ
ค่ะ
แต่สองเม็ดเนี่ยมันมีหน้าที่พิเศษซึ่งเราจะเอามาพูดวันนี้ก็เพราะว่า มัน มีความสามารถในการกระตุ้น เซลล์ทีพิฆาต ไอ้พระเอกของเราเนี่ยของวันนี้ มันถูกกระตุ้นขึ้นมา ก็เพราะว่ามี ที เอช หนึ่ง ไปกระตุ้นมี ที เอช สิบเจ็ด ไปกระตุ้น เพราะทั้ง ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด ร่วมกันกระตุ้นเซลล์ทีพิฆาตให้มีอานุภาพในการกำจัดสิ่งแปลกปลอม และเซลล์ติดเชื้อที่เข้าสู่ร่างกาย ตลอดจนเซลล์มะเร็งด้วยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึง เซลล์ทีพิฆาตที่จัดการกับเชื้อ ไวรัสนะเชื้อ เอช ไอ วี ที่เข้าไปในร่างกายแล้วไปแทรกอยู่ใน เม็ดเลือดขาวนะครับโอเคนี่คือหน้าที่ของเซลล์ทีพิฆาต <coughs> ในเลือดของเรานะครับสมมติว่ามีเม็ดเลือดขาว เซลล์ทีพิฆาตอยู่เม็ดหนึ่ง นะ เซลล์ทีพิฆาตเนี่ยเวลามันเจอกับเซลล์ปกติของร่างกาย เจอกับเซลล์ปกติร่างกายมันจะไปทักทาย แล้วก็ไปทำความ ทำความรู้จักอ้าวนี่มันเซลล์ปกตินะฮะไม่มีปัญหาอะไรมันก็จากไปแล้วเพื่อนกันนะครับ ไม่ได้ทำอะไรกับมัน แต่ถ้าหากว่ามันไปเจอเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัส มันเข้าไปทักทายปุ๊บอ้าวมันพบว่าในเนี้ย เซลล์เนี่ยมันติดเชื้อไวรัสอยู่นี่ สัญญาณมันส่งบอกที่ตรงนี้นะครับมีตำหนิอยู่ มันเซลล์ทีพิฆาตก็จะมาจับติดเลย จับติดกับเซลล์ติดเชื้อนะแล้วก็ปล่อยสารออกไปไซโตไคน์เรียกพรรคพวกมันเข้ามา ตัวมันเอง จะเจาะรูเลย เจาะรูที่ เซลล์ที่ติดเชื้อตรงนี้นะครับ ที่เรียกว่า perforin นี่นะครับนี่คือรูที่กำลังเจาะนะครับ พอเจาะเสร็จแล้วนะ เซลล์ทีพิฆาตมันก็จะปล่อยหรือพ่นสารแกรนซามแกรนซามก็คือสารสลายโปรตีน ปล่อยเข้าไป สลายโปรตีนเซลล์ซึ่งเป็นโปรตีนก็จะสลายเป็นจุนเลย นะครับ
อืม
สลายเป็นจุนไวรัสที่อยู่ในนี้ ก็จะถูกย่อยสลายไปด้วยเพราะมันก็คือโปรตีนเหมือนกัน วิธีการตรงนี้ คือวิธีการที่ย่อยสลายเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัส ไวรัสถูกสลายไปด้วยเพราะฉะนั้นไวรัสถูกฆ่าไปด้วย
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันแตกแตกต่างกับยาต้านไวรัส ยาต้านไวรัสมันเพียงหยุดการแบ่งตัว ของไวรัส ไม่ให้มันมีเพิ่มจำนวนแต่มันไม่ได้ฆ่านะครับ ของ Killer T Cell มันฆ่าจัดการ ยิ่งมี Killer T Cell มากมันก็จัดการได้มากได้จัดการได้เร็วนะครับ โอเค